ผมอยากบวชมากเลยครับ แต่ติดอย่างเดียวคือนั่งพับเพียบไม่ได้ผมอ้วน ทำยังไงดีครับ
ไม่เป็นอุปสรรคหรอกตุ้ยนุ้ยเอ้ย โอ้เห็นพระสังกัจจายไหม ท่านนั่งพุงพุ้ยยิ้มรับอยู่หน้าวัดก็มีนะอยู่ตรงวิหารก็มีเห็นไหม
อ่า อืม
ไม่มีปัญหาเรื่องนี้ กุฏิเข้าไม่ได้ประตูเล็กพักศาลาไปเลย พักศาลาการเปรียญไปเลยไม่มีปัญหา
นอนนั่นเลย
เขาเรียกวันพระใหญ่ไม่เคยเห็นนะเวลาเขาส่งมาในฟีดอ่ะ วันนี้วันพระใหญ่ เด็กชอบมาถามเรานะ ฉันสองมื้ออ้วนได้ไงอุดตุ้ยได้ไงอ่ะ ตุ้ยได้ไงอ่ะ แอบฉันข้าวเย็นใช่ไหม ผมไม่ไปรายการนั้นอีกเลยนะสามเณรนั่นแหละบุกปัญญาธรรมอ่ะ แล้วไมค์ติดอยู่อ่ะ สดด้วย
เออจะตอบว่าอะไร
พระอาจารย์ขนมปัง ฉันข้าวเย็นเหรอ ดูสิดูมันถาม ผมก็จะว่าเด็กนรกเลยนะ โอ้ลูกคนไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคน นะครับบวชได้ครับบวชได้ครับบวชได้ครับ นั่งพับเพียบไม่ได้ก็ไม่ต้องพับเพียบครับขัดสมาธิได้ทุกวันนี้ถ้าอายุเยอะๆท่านนั่งขัดสมาธิเท่านั้นนะครับไม่ไหวนะโยมนะขาไม่ดีแล้ว นั่งขัดสมาธิผมช่วงท้ายๆผมก็นั่งขัดสมาธิ คุกเข่านานไม่ได้แล้วครับมันขาสั่นติ๊กๆๆน้ำหนักเยอะไง พับเพียบก็เมื่อยไม่ไหวแล้ว
อืม
คือพระบวชนานเนี่ยท่านจะฉีกขาเลยนะ เข่าอยู่นี่ใช่ไหมปลายเท้ามาชนเข่าได้เลยนะเข่าไปชนปลายเท้าได้เลย ห่างๆนึกออกไหม ก็ไม่ได้กว้างมากหุยอะไรล่ะ พับเพียบแบบ เหมือนคล้ายๆขัดสมาธิเพชรอ่ะขาจะขัดกันอย่างเงี้ยขัดสมาธิเพชรพับเพียบแบบฉีกขามันก็ไม่ได้ฉีกมากนะครับโอ้ยผู้หญิงก็เต้นก็ฉีกแข้งฉีกขามากกว่านั้นตั้งเยอะ
อ่า อ่าอ่า อืม อืม
บวชได้ครับหลวงพี่ครับได้เลยหลวงพี่ก็ สระโอเนาะฉายาพระมหาพโล มหาพโลมหาปัญโย หลวงพี่พโล
โอ้โห
บวชได้ครับพับเพียบไม่ได้ไม่ใช่ปัญหาครับไม่มีการเช็คว่าเธอพับเพียบได้ไหมสิ อานัตติพันเตยังไม่มี
อ่า
บวชได้ครับบวชได้ครับ
อ่า